เจริญธรรมค่ะสำหรับเช้าวันที่ 7 พฤศจิกายน 2567 นะคะสำหรับเช้าวันนี้นะคะเดินตามรอยพ่อครูค่ะเช้านี้นะคะก็จะมีขบวนนำโดยท่านสมณะนะคะโอ้ตอนนี้มีเด็กๆอนุบาลตุ๊กติ้วนะคะ โอ้โหเดินตามรอยพ่อครูจริงๆค่ะถ้าปกติก็จะเป็นพ่อครูนะคะกับเด็กๆที่เดินตามกันวันนี้มีท่านสมณะนะคะ เดินนำเป็นแถวหน้าค่ะ ต่อด้วยท่านสิกขมาศนะคะ ท่านสิกขมาศคุณกลักคุณปะ แล้วก็ญาติโยมค่ะที่มาจากทุกบวรทุกพุทธสถานเลยนะคะ ตอนนี้พวกเราก็รู้สึกอบอุ่นนะคะพี่น้องเรามากันมากจริงๆค่ะ <laughs> โอ้โหสู้ๆนะคะสู้ๆค่ะยะนัน <laughs> ไหวนะคะไหวนะคะ โอ้โหสู้ๆจริงๆค่ะ <laughs> ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสโอ้โหเป็นไงคะต้นข้าวเด็กน้อยก็มานะคะ นี่นะคะ หลายคนนะคะมาจากหลายที่เท่าที่เราเห็นนะคะนี่ทีมพวทค่ะ หลายคนหลายกลุ่มนะคะก็มาเดินตามรอยพ่อครูเช่นกันค่ะ กิจกรรมเหล่านี้นะคะก็เป็นกิจกรรมที่เราจะรวมหมู่รวมกลุ่มนะคะรวมพี่รวมน้องของเราค่ะโอ้คุณบอยมานะคะเจริญธรรมค่ะเจริญธรรมค่ะอ้าวพี่ใจทิพย์อ๋อเดี๋ยวคุยกับพี่ใจทิพย์หน่อยค่ะพี่ใจทิพย์วันนี้ทำไมถึงมาที่นี่ได้คะเนี่ย
ค่ะสวัสดีจ้า ก็ ด้วยความที่ว่างานนี้ไม่เคยมา มีแต่ได้ยินมาแล้วจังหวะที่จัดเนี่ยจะอยู่กรุงเทพทุกทีเลยพอเที่ยวนี้อยู่ที่นี่ก็เลย ต้องมาค่ะเพราะว่ามาตามรอยพ่อท่าน
คิดว่าอะไรที่เดินตามรอยพ่อครูได้คะพี่ทิพย์
ก็คำสอน เนี่ยคำสอนของพ่อครูเลยยังฝังตึงเยอะมากเลยค่ะคือจะทำอะไรนิดเลยหน่อยเนี่ยจะนึกถึงละอุ้ยนี่
ค่ะ
พ่อท่านเคยพูดคืออย่างนี้อย่างนี้ตอนนี้เลยกลายเป็นเหมือนความรู้สึกว่า เป็นคนมาทางธรรมได้มากขึ้นเมื่อก่อนเนี่ยอาจทางโลกค่ะเพราะว่าเรามาชุมนุมเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ จบหนึ่งคลิปนะพี่แป้ง จบหนึ่ง